สวัสดีครับ
สวีดัต
แนะ
ครับผม
นำตัวก่อนแล้วเราอะ
ผมเหรอ
ใช่
ก็ต้องเป็นต้นแบมบูนี่เพราะว่าดูป้ายเนี่ยแบมบู
เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ
ที่นี่เข้ามาก็จะพบกับธรรมชาติเป็นเมือง ของป่าแห่ง Nakhon Nayok
ของป่านะ
เพราะว่ามีริมน้ำลำธารน้ำตกธรรมชาติกับวิวเขาพี่เลโอข้างหลัง
ว้าวลำธารด้านไหน ลำธารด้านไหน
อะไรนะครับ
ลำธารอยู่ด้านไหน
ลำธารฝั่งนู้นครับ
ฝั่งนู้นนะ
ริมขอบเลย
ลำธารอยู่ฝั่งนู้นนะตรงนี้เป็นโซนอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นโซนริมน้ำนะครับ ตรงข้างบนก็จะเป็นโซนคาแคมป์ สำหรับจอดรถบ้าน
อันนู้นเหรอเนาะ
ครับ แล้วก็ส่วนบริเวณแถบนี้ยันตู้เลยยันเวทีเลยจะเป็นลานกลางเต็นท์
ฮะ
แต่เต็นท์สีเทา
แยกสองฝั่ง
อ่า
มีฉันเห็นแสงดาวมาเลยมองขึ้นประสานเพลงดาว มีเรื่องราวที่ยังซ่อนอยู่มีชีวิตที่ยังซ่อนอยู่ในป่า สุดยอดมากน่ารักสุดๆขอบคุณนะคะขอบคุณที่
ดีอยู่ Nakhon Nayok แล้วครับ ในวันที่น้องผมไปรับผมมางานแคมปิ้งครับของน้องอีกคนหนึ่งโอเคเดี๋ยวแวะอะไรกินก่อนดีกว่า
เอาอันนี้ต้องเอา
วันนี้เรามาแวะกินก่อนเข้าแคมป์นะ
ใช่
ร้านอะไรเก็บ
ร้านอะไรอะอะไรเนืองๆนะ
มีอะไรที่แบบ
นี่คืออะไรอ่ะอันนี้คืออะไรอ่ะ
เป็นปากหม้อยวน
อ๋อเอาปะ
เราก็คิดว่าเป็นกุ้ยช่ายก็ได้เราอยากกินร้านนี้ชื่อร้านอะไรนะครับ
ก็เอามาหนึ่ง
ชื่อร้านทองแหนมเนือง
ใช่เปิดมานานยังเนาะ
ก็ประมาณ10 เดือนแล้ว
อ๋อ10 เดือน กินน้องเตี๋ย
เราต้องกินอะไร
ต้องใส่แว่นนะกินน้องโอ๋ครับ
อ้าวเหมียนเจิ้งซู
เราจะกินอะไรกี่อย่างปะ
อันนี้ เหมียนเจิ้งซ้อย
เนี่ยนะ
ข้าวหมูคาราเมลนะ
ข้าวหมูคาราเมลเหรอ
เออ เดี๋ยว
ก๋วยจับยวน
คุณไปด้วยนะ
กินง่ายไงตี ดูเลยผู้จัดการกินอาหารผู้จัดการเนี่ยอะไรอะไรอะก๋วยเตี๋ยวแห้งนะยวน
เหลือกล่องเดียวแล้ว
เก่งยังไม่พอเหรอ แวะกินกุ้ยช่ายเองอันนี้พูดตั้งแต่บ้านนาแล้วนะ จนเลยแยกบ้านนามาแล้ว เป็นกุ้ยช่ายกุ้ยช่ายต้องเป็นอย่างนึ่งอ่ะเนาะ
สแกนตรงไหนนะ
กุ้ยช่ายบ้านนาซ้อแมวนะครับอยากกินต้องได้กิน
หิวอะไรก็แวะมา
<laughs> โอเคมา โรงเบียร์สาริกาลิ้นทอง
เนี่ยเห็นปะ หนูจอดผิดเนี่ยมีซีเจ
ไปมาเด แบมโบ
เฮ้ย
โอ้แน่นอน
ตอนไหน
โอ้แน่นอนอ่ะ
สวัสดี
ครับ
เออ
ตอนไหน
เอาเรื่อง
เขาปล่อยให้พวกคุณเข้ามาได้ไงเนี่ย
แน่นอนอ่ะ ผมบอก
เฮ้ยผมบอกว่าผมต้องจอดตรงข้างเวทีใกล้ที่สุด
แน่นอนอ่ะ
สวัสดีครับ เกินคาดว่ะเอ๊ะเห็นแล้วขนลุกเลยอ่ะ
เฮ้ย
นะ
รับของฝากด้วยครับ
ของกว้างครับของกว้างครับของกว้างครับ
กุ้ยช่ายฮะกุ้ยช่ายฮะ
ขอบคุณครับ
แม่ท็อปบอกว่าให้เรียกอะไรนะท็อป อะไรวะแบบบาร์เบอร์
แบมบู
สวัสดีครับต้นแบมเบอร์
โยโยโย่พี่โอสุดยอด
แนะนำหน่อยครับแนะนำหน่อยครับแนะนำหน่อยเลย
ในฐานะที่
สวัสดีครับ
สวีดัต
แนะ
ครับผม
นำตัวก่อนแล้วเราอะ
ผมเหรอ
ใช่
ก็ต้องเป็นต้นแบมบูนี่เพราะว่าดูป้ายนี่แบมบู
เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ
ที่นี่เข้ามาก็จะพบกับธรรมชาติเป็นเมือง ของป่าแห่ง Nakhon Nayok
ของป่านะ
เพราะว่ามีริมน้ำลำธาร น้ำตกธรรมชาติกับวิวเขาพี่เลโอข้างหลัง
ว้าวลำธารด้านไหน ลำธารด้านไหน
อะไรนะครับ
ลำธารอยู่ด้านไหน
ลำธารฝั่งนู้นครับ
ฝั่งโน้นนะ
ริมขอบเลย
ลำธารอยู่ฝั่งโน้นนะ
แล้วดนตรีอยู่ตรงนั้น
แล้ว คอนเสิร์ตอยู่ฝั่งไหนครับ
คอนเสิร์ตดนตรีอยู่ตรงนี้ครับ
ตรงนี้นะครับโอ
ใช่ครับมองวิว้เขาเดี๋ยวน้องเดินเข้าไปดูข้างในพี่โอ
ได้
ดี
นะเฮ้ยไม่น่าเชื่อเลยว่าทำได้ขนาดนี้ขนลุกเลยอ่ะ
ต้องเชื่อแล้ว
อันนี้ก็ร้านค้าต่าง
ใช่ครับเดี๋ยวมีปลาหมึกอีกครับนี่
ๆโอ้แน่นอนนะ
ดูร้านตะเกียงคลาสสิกมาก
โอ้ แหลมว่ะ เฮ้ยโอ้โห
ตอนนี้ตัวปาร์ตี้ขึ้นมาก่อนบอส แล้วบอสดูว่าเปลี่ยนฟิวไหมบอสลองนั่ง
เออว่ะ โอ้บรรยากาศ แหลมเลยอะ แกง
ให้ไปเดินเรื่องมึงไปเดินเล่นให้ไปเซยแม่งไปเดินเล่นอยู่ซีเจ เชิญชมบรรยากาศฮะ
เดี๋ยวโค้ชท็อป พาชมนะครับ
ครับ
ไปพาชมอันนี้ตัวอะไรอันนี้ห้องน้ำเหรอ
ในโซนห้องน้ำนะครับเป็นชายหญิง
ห้องน้ำมุดก็มี
เฮ้ย
มีทั้งหมดฝั่งละ ห้องน้ำ3แล้วก็ห้องอาบน้ำ 3 นะครับ
เต็มพอดีเลย
อุ้ยแนวอ่ะ เนาะ
ห้องน้ำ
ห้องน้ำเลยนะโอเคนี่ห้องน้ำครับ
ห้องน้ำชาย
ไม่ห้องอาบน้ำกี่ห้องนะ
ห้องอาบน้ำ3ห้องครับ
แล้วอ๋อโอเค
เดี๋ยวขออนุญาตเปิดไฟแป๊บนึงฮะ
อ๋อ ไปแล้ว
มีอะไรนะกอไผ่มีอะไรนะกอไผ่
อันนี้ก็อะไรเก่งอันนี้ริมน้ำนะ
ริมน้ำครับ
ริมน้ำครับนี่เลย
นี่เดินดูนะริมน้ำดูน้ำแรงไหม
ใช่ นี่บริเวณครับ
เฮ้ยคนมากางเต็นท์หมดนี่เลยเนี่ยเป็น car camp นะครับแล้วก็
อันนี้เขาเรียกจุดอะไรเนี่ยตรงที่เรายืนอยู่อะ
อันนี้เขาเรียกจุด smoking ฮะ
smoking
จุดดูดบุหรี่
อ๋อโอเค
อยู่ข้างน้ำ
แล้วด้านหลังเราก็
ด้านหลังก็ตอนนี้ก็
ที่พัก นี่เหรอที่พักเหรอ
อันนี้เป็นโซนลานกางเต็นท์ครับระหว่าง
อันนี้กลางเต็นท์
car camp สำหรับรถบ้านอะไรต่างๆแล้ว
car camp รถบ้านเหรออยู่มุมนี้
รถตู้ ใช่
อ่ะแล้วนี่คุณเป็นใครครับ
ให้ไปเดินเรื่องมึงไปเดินเล่นให้ไปวิ่งเต้นมึงไปหกขลม
เออนั่นแหละ
พามาใครวะพี่
อันนี้โซนอะไรนะครับที่เราบอก car
อันนี้เป็น car camp
camp เหรอ
car camp ครับ
น้ำอย่างแรงไอ้เหี้ย
โอเคหุย โหโคตรแรงเลยอ่ะ
แล้วล่าสุดหายไปแล้ว
คือตอนนี้จะถ่ายน้ำนะครับเพราะว่าตอนนี้ไปกันหมดแล้ว
ฮะ แนะนำนะครับ ตรงนี้เป็นโซนอะไรเอ่ย
อันนี้เป็นโซนริมน้ำนะครับตรงข้างบนก็จะเป็นโซน car camp สำหรับจอดรถบ้าน
อันนู้นเหรอเนาะ
ครับแล้วก็ส่วนบริเวณแถบนี้ยันตู้เลยยันเวทีเลยจะเป็นลานกางเต็นท์
ฮะ
แต่เต็นท์สีเทา
แยกสองฝั่ง
อ่า
แล้วก็
ตอนนี้อ่ะ
ข้างๆนี่เป็นน้ำนะฮะที่พักเราริมน้ำหมดเลยแต่ตอนนี้
จะมานี่เลย
อืม
น้ำเห็นว่าน้ำมันแรงเพราะว่า เนื่องจากฝนมันตก
อืมใช่ใช่ใช่
หลายวันแล้วแล้วก็
พอฝนมันลง
วันนี้มันลงมาอีกสองรอบ
ก็หยุดที่ทำไม
อันนี้เขาเรียกคลองนครนายกปะ
มันลงแป๊บ
หรือ
ไม่ใช่ครับ
เดียวใช่ไหม
ว่าเขาเรียกแก่นเลย
อันนี้ไม่ใช่เขื่อนนะ
มาจาก
อันนี้มาจากวัดไคร้เนาะ
อันนี้มาจากวังตะไคร้ น้ำจะลงมาจากเขาเลย
อืม
น้ำที่นี่จะใสสะอาดมากแล้วก็ไม่มีกลิ่น
ด้วยแรงลมเท่าไหร่พี่มาด้วยความเร็ว
ต้อง ตอนเช้านะ
ฮะ
<laughs> ต้องตื่นตอนเช้านะเพราะตอนนี้น่าจะ
เดี๋ยวมาดูตอนเช้าดีกว่า
โอเคโอเค
แล้วแรงใต้น้ำของคนมันจะไม่เหมือนกัน
ตอนนี้แรงลมในทางเดินน้ำเนี่ย
โอเค
แรงลมจะประมาณ 20,000 ฟุต
อยู่ที่กี่ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมง
น้ำจะเดินประมาณ 2,000 ลูกบาศก์เมตร
รู้ลึกขนาดนั้นเลยเหรอ อันนี้คือโซนอะไรอันนี้คือห้อง
อันนี้เขาเรียกโซนคาเฟ่
รูม อันนี้คาเฟ่นะ
เป็นโซนพวกถ้าเผื่อ มาแล้วไม่มีอะไรมากินเลย
อ่า
โนล็อกตัวอย่างนี้
คุณก็มา
ใช่ป่ะ
สั่งอาหารนี้ได้ครับจะมีอาหารมีเครื่องดื่มจำหน่ายแล้วก็
อ๋อตรงนี้เลยนะ
รอบไผ่นี้ก็นั่งได้หมดเลยเก้าอี้แคมป์มีนั่งหมด
นั่งได้ป่ะอ่ะพาไปดูใกล้ๆหน่อย แค่ข้างหน้าก็พอ
อยากทราบว่าที่นี่ต้องพกอย.15มาไหมครับ
ที่นี่
<laughs>
กับยุงคือเพื่อนกัน
อันนี้ใช่ป่ะครับ
ครับผม
เฮ้ยเฟี้ยวอ่ะ
นี่คือบาร์ฮะ
บาร์เนอะ
มานั่งกินข้าวกัน
ส่วนมาก ใช่ก็มีข้าวอะไรครับพวกเมนูที่ต้องสั่งอะไรเงี้ย
ทั่วไปเลยครับ
ทั่วไปอาหารตามสั่งข้าวผัดกะเพราข้าวผัด
คือเมนู ทุกอย่างกระต้มยำลาบหมูลาบเป็ดทุกอย่างมีหมด
มีทีเด็ดว่าสักหนึ่งเมนูที่มาแล้วต้องกิน
ทีเด็ดก็อาจจะเป็นกบชุบแป้งทอด
โอ้โอเคโอเค
แนะนำให้พกอะไรแล้วรถดีไปด้วยเหรอ
แนะนำไม่ได้เลย ดอกเกลือฮะ
โอเคโอเค
อ๋อ นึกว่าแนะนำให้พกรถดีไปด้วย
แล้วโซนเนี้ยครับ
โซนนี้ก็จะเป็นเนี่ยที่เห็นเนี่ยคือ car camp นะครับ
car camp
แล้วก็โซนนี้ก็ ก็เป็นกางเต็นท์ได้ในป่าไผ่กางเต็นท์ได้หมดเลย
อ๋อกางเต็นท์นะ ในพา
รถแล้วก็ลานจอดรถ
ภัยกันนะ
เห็นไหม
โอ้รองรับเยอะเนาะ
ครับมันมีหลายโซนครับมีโซนข้างหลัง นอนลง คาเฟ่แล้วก็โซนของหน้าลาน
อ๋ออันนี้ลูกค้าก็มาแคมป์ด้วย
ถ้าใครชอบความเงียบเงียบ แนะนำว่าถ้าใครชอบความเงียบแบบไม่อยากเสียงดังหรือว่าวุ่นวายใครก็เขาจะมานอนคืนกันเพราะว่าที่นี่จะไม่ค่อยมีใครเดินมาคือจะเงียบมาก
อ๋อ อันนี้ลูกค้าก็มาฟังเพลงด้วยใช่ปะ ฟังเพลงด้วยแล้วมานอนด้วย
ส่วนมากเป็นลูกค้าที่จองเต็นท์ด้วยแล้วก็
ใช่ปะ โอเค
มาดูคอนเสิร์ตด้วย เดี๋ยวถ่ายรูปเลย
นี่บรรยากาศครับ
ผ่านมาไม่เหมือนเดิมแล้วฉันก็ย้อนมองไป
กอดเขาครับ
เราเลือกไม่ได้ที่จะหยุดฝนแล้วเราจะทุกข์ทนกับมันเพียงเรานั้น
ให้ไปเดินเรื่องมึงไปเดินเล่นให้ไปเซเว่นไปเดินเล่นอยู่ซีเจ
เพียง มอง ว่าสิ่งที่เจอ เสียงดนตรีแล้วเราจะมองตาไปกับปัญหาที่เรามีจะไม่อาจหนีเราเพียงแค่คิดดีกับมัน
นี่บรรยากาศครับ นี่เลย บรรยากาศแคมป์
คิดถึง วันวานที่ผ่านมา
ส่วนโน้นก็พี่เปิ้ลครับนี่ครับ
วันที่ฝนโปรยราจากแดนไกล คิดถึงเด็กน้อยที่เยาว์วัย กลับมาสอนผู้ใหญ่ในวันนี้ ปัญหาบางทีไม่อาจหนี เพียงเราลองคิดสิ่งดีๆว่ามุมไหน ที่จะทำให้เราเป็นสุขใจ อย่างเด็ก
อันนี้ก็อยู่
เราเพียงแค่
อะไรนะอะไรบัมโบ
มองมันใน มุมมองที่เหมือน
Bamboo Base Camp ครับ
Bamboo Base Camp นะ
ตอนเราเป็นเด็กๆ อ่ะ
Bamboo Base Camp
มองแล้วสนุกไปกับมันอ่ะบางทีมันทำให้ชีวิตเรา
Bamboo Base Camp อันนี้อยู่ Nakhon Nayok อยู่กับน้องเตี๋ยครับ
ครับผมนี่
ดีขึ้นอีกเยอะเลยครับ
นี่เรา มาก็อึ้งเหมือนกันนะ
ก็ลองทำดูนะครับผมก็ ทุกวันนี้ก็
อะไรนะว่าทำไมมันก็ใหญ่เหมือนกันเนอะ
เวลาเจอปัญหาอะไรก็มักจะมองไปที่เด็กคนนั้นที่เป็นตัวผม
ก็ยิ่งใหญ่ครับจัดยิ่งใหญ่
โอเคนี่
มันทำให้
พัฒนาไปเรื่อยๆสถานที่อย่างนี้พัฒนาได้อีก
ผมใจ
นี่ครับมีของขายครับ
นิ่งขึ้นแล้วก็พร้อมที่จะสนุกครับ
ห้ามจอดเดินต่อไป <laughs> นี่บรรยากาศครับ
มองคำดูรักที่โหดร้ายปล่อยมันไป เรามองท่าแท้ในจิตใจคน
เปิ้ล
โลกใบนี้
แน่หรือเราจะมาอยู่อีกมุมหนึ่งเราก็ตั้งแคมป์ก็ได้ดูเลย
มีความ รักไป
ตั้งแคมป์แล้วก็นั่งฟังเพลงข้างๆ ดีปะ
ดีใจพี่มีมากมายแต่สิ่งที่เธอทำลงไป
ฮะ นะ ดูดิแล้วด้านนู้นมีเดินไปอีกได้อีกเนาะ
เธอกลับเห็นค่าเพียงแค่รูปกาย
อุ้ยแม่งใหญ่นะเห็นอย่างเงี้ยเนาะ
ไม่ถูกเล
นี่นั่งฟังเพลง
ย
บรรยากาศครับบาบูแคมป์ครับ ตอนนี้ก็รอศิลปินขึ้นครับ นี่ก็ สองทุ่ม 15เป็นไงครับบรรยากาศ นี่ครับน้องๆผม บรรยากาศเลยครับ ศิลปินวงต่อไปใครครับ
กิติครับ กิติเป็นศิลปิน
ก็
มาจากแถวโคราชแล้วก็เป็นเก่งมีเครื่องเป่ามีอะไรโชว์ด้วย
อ่า ใช่
เป่าแคน
แล้วก่อนหน้านี้เล่นไปกี่วงละ
ก่อนหน้านี้ก็จะเป็นอันนี้วงแรกครับคือวงประกิต
อ๋อปากิจนี่คือวงแรก
วงแรกครับผมแล้วก็มาด้วยวงนี้คือวง
ปากิจวงแรก
ครับ
แล้วก็นี่เหรอ
อันนี้คือ
การเดินทางนะ การเดินทางของใครนะ
ของแสงครับ
แสง
ก็เป็นวงมาจากทาง
อันนี้วงสอง
วงสองครับ
แล้ววงสามอ่ะ
วงสามคือวงนี้ครับ
อ๋ออันนี้วงที่สามนะ
เทพรุษ
อันนี้ปิดฟอร์
เมื่อกี้คือวงเทพรุษนะเพิ่งลงไปต่อไปเราจะกำลังจะพบกับวงนี้
อ๋อ เยอะนะเนี่ยกี่วงเนี่ยทั้งหมด
กิติ วงต่อไป แล้วก็
อันนี้กิติเหรอ
มี วลินครับต่อแล้วก็วงรองปิดก็คือวลินเป็นผู้หญิงนะเป็น
วลิน
feel เป็นผู้หญิงเสียงหวานๆวลินครับ
นี่วลินเหรอ วลินนะ
แล้วก็ปิดด้วยวงนี้ครับนี่ครับคือผมเชื่อว่าตอนนี้เขาเป็นเบอร์หนึ่งของสายแคมป์ทั้งหมดนะฮะ
วงอะไรวงอะไร จริงเหรอ
คือภูมินนะฮะ
อ่า
เป็นวงที่ยอดวิวเยอะมาก
นี่เข้าไปดู46 ล้านวิว
เยอะมากครับ
ใช่เนี่ยนะ
คือภูมินนะวงปิดเราฮะ
ภูมิน โอเคอ๋อวงปิดนะจะขึ้นเท่าไหร่5 ทุ่ม โดยประมาณ
เวลาตารางโชว์นี่ฮะนี่ครับผมทำตารางโชว์
โชว์นะ
นี่คือ show time ฮะของวง
อ๋อบังกิต
เริ่มจากเรามีเริ่มจาก
เทนด้วยเหรอการเดินทางของ
3:30 4:50 ของแสงฮะ 5:50 อาจินทุ่มหนึ่ง
อาจินกิติโอเค
สองทุ่มยี่สิบนะครับ
อืม
จบด้วยภูมิน
นี่บรรยากาศครับ นี่บรรยากาศอีกด้านหนึ่งครับด้านหลังครับ นี่ก็ของกิน ไม่ใช่เนี่ยอิ่มแน่พี่อย่างเงี้ย มีก๋วยเตี๋ยวด้วยพี่ ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยง่ายสุดพี่เปิ้ม สดร้อนๆจุดเช็คอินเหรอ
ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำและ ห้องสุขาใน ฝั่งนี้นะสวยครับดูบรรยากาศพร็อพนะ
นี่คือห้องน้ำนะครับ
เดี๋ยวเราจะพาไปดูโซนลง
อันนี้นี่ห้องน้ำนะ
อันนี้นี่เป็น food truck นะ โซน food truck
ใช่ใช่นี่ food truck food truck อันนี้โซนอะไร
โซนร้านอาหารเราจะพาไปนะประจำแคมป์อันนี้ก็คือ feel
camping
car camp นะตรงนี้
นี่ที่จอด car camp นะครับนี่คือใครหิวนี่มาตรงนี้นะฮะ
มาตรงนี้ครับ
เฮ้ยนี่ก็กินข้าวได้เนี่ยแวะกินเลยปะ
ตรงนี้จะมี sound system เป็นมีอะไรในกอไผ่ของพี่ต๊อกสุปกรณ์นะ
มีอะไรในกอไผ่มีอะไรในกอ
ใช่เหรอ
ให้ไปดู
นี่ขายอะไรครับนี่ขายอะไร
ขายปลาหมึกครับปลาหมึกย่างมาดูเนี่ย
เฟี้ยวอ่ะ
3 ตัว 100อ่ะ3 ตัว 100ถ้า6 ตัว 100ก็เป็นลอตเตอรี่ที่รัฐบาลนะฮะ
นี่เลยโอ้แน่นอนอ่ะปลาหมึก ตีกี่ตัวตีกี่ตัว
ตัว300ครับเฮ้ย3 ตัว 100
พี่ขายไงครับ3 ตัว 100นะครับ นี่ครับปลาหมึกครับปลาหมึกครับโอ้ย่างกันสดๆแค่รถกระเทศครับ <laughs> ครับพี่ เข้าใจเอารถมาขายปลาหมึกเนาะ ไอเดียมาจากอะไรเนี่ยครับพี่ทำไมถึงเอาพวก
เมียไม่ให้ตังค์
<laughs> นี่ อันนี้ริเริ่มเลยใช่ครับนี่เก่งพี่ก็บอกไอเดียมาจากเมียไม่ให้ตังค์
ก็ต้องเอาตัวรอด
ก็เลยเป็นงานแรกวะครับพี่ เอาจริงเหรองานแรกเลยเหรอมาขายงานแรกที่นี่เลยครับโอ้โหแน่นอนมาก เฟี้ยวมากเลย
เจออะไรเงี้ยครับ
โอเคครับ นี่ครับปลาหมึกครับปลาหมึก
ดู feel ดู feel
ดู feel ปลาหมึกครับปลาหมึก
บอกเลย
<laughs> 3 ตัว 100ใช่ไหมครับพี่
หมึกแม่งอร่อยมากสดมากพี่บอกเลย
นี่ครับ
ผมซื้อตัวใหญ่ใหญ่สุดเลยอ่ะ ตัวไหนวะ ตัวใหญ่สุดเลยย่างอร่อยมาก
โอ้ต้องมาบดช่วยมาบดช่วย
ที่เด็ดบอกเลยว่า ทั้งในแคมป์นี่ปลาหมึกย่างเด็ดสุด
เต็ม10ให้11อร่อยต้องเบิ้ล
12ได้ปะ
เอ๊ะฉันว่าเธอไม่ได้กลับบูธแล้วล่ะ
เจอ
การอะไร
ครับสวัสดีครับ เป็นไงครับบรรยากาศ
ก็วันนี้อากาศมันเย็นๆนะคะ แล้วมันเหมือนอยู่ที่เหนือแล้วแบบคนมันเยอะแล้วมันก็รู้สึกมันตื่นเต้นอ่ะ
ใช่ปะ แล้วบรรยากาศเป็นไงครับที่บอกกันดี
มันเย็นมันเหมือนอยู่ที่เหนือเลยอ่ะ
ใช่
สบายลม
บรรยากาศกำลังน่ารักเนาะ
กำลังน่ารัก
เนี่ยบรรยากาศน่ารักครับ
ชิว
ใช่ เนี่ยครับบรรยากาศ
ส่งท้ายเพลงนี้แล้วกันนะครับเพลงผจญภัยนะครับฝากวงพวกเราด้วยนะครับวงหญิงตีนะครับ
อุ้ย โอ้โห ลุงป้า
ไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
เดี๋ยววันนี้เราจะมาดูการควงกองไฟจากการประปานครหลวงครับ
ช่วงพักเบรกครับ มีควงไฟ นี่ครับควงไฟครับ ช่วงพักเบรกครับ ไม่ควงไฟเหรอ ไม่ควงไฟอ่ะ วิดีโอแล้ว
ไปเชียงรายก็เจอแต่เบียร์ช้างนะเบียร์ช้างเยอะเยอะมาก
ไม่น้องเขาบอกเดี๋ยวหนูช่วยกินใช่ไหมหนูช่วยกินใช่ป่ะ แอนหนูช่วยกิน
อันนี้น้องออมอันนี้น้องขวัญ
ตามนั้นเลย
ไม่สลับใช่ไหม
โอเค
คนที่เหรอคน Nakhon Nayok เลย
เดี๋ยวน้องเขาช่วยกิน
คน Nakhon Nayok เลยน่ารัก
ใช่โอเค
สาวน Nakhon Nayok น่ารัก
นั่นแหละพอโอเค
ไม่ต้องคิดมากมายปล่อยชีวิตวุ่นวายเก่าๆมีชีวิตก็ยังดีใช้ชีวิตที่ยังมีเดินทาง เป็นภาษาปกาเกยอนะคะ แปลว่าใกล้ชิดเธอใกล้ชิดฉันใกล้ชิดดวงจันทร์แล้วก็ใกล้ชิดดวงดาวนะคะ วันนี้ดีใจที่ได้มาใกล้ชิดทุกคนที่นี่นะคะมีความสุขมากเลย มีความสุขกันไหมคะ ถ้ามีความสุขเรามาร้องเพลงนี้ด้วยกัน ดังๆเลยนะคะ อยู่ตรงนี้ฉันเห็นแสงดาวมาแรงกลางคืนประสานเพลงดาว ดาว มีเรื่องราวที่ยังซ่อนอยู่มีชีวิตที่ยังซ่อนอยู่ในป่า ป่า อยู่ตรงนี้ฉันเห็นแสงดาวมาแรงกลางคืนประสานเพลงดาว ดาว มีเรื่องราวที่ยังซ่อนอยู่มีชีวิตที่ยังซ่อนอยู่ในป่า วรินขอแบ่งครึ่งได้ไหม อยากฟังให้ทุกคนแข่งกันนะคะ ซี่ขวากับซ้ายนะคะ มีรางวัลเป็นสติกเกอร์ของวงแล้วกันนะ โยนลงไปเลยได้ไหมแผ่นซีดีนะคะพี่ปาล์มเอาแผ่นซีดีในกระเป๋ามาให้หน่อย ถ้าเกิดฝั่งไหนเสียงดังกว่าวรินจะโยนแผ่นซีดีลงไปนะคะ แบ่งครึ่งนะคะโอเคฝั่งนี้ก่อนนะ มา อยู่ตรงนี้ฉันเห็นแสงดาวมาเล่งกลางคืนประสานเพลงดาว มีเรื่องราวที่ยังซ่อนอยู่มีชีวิตที่ยังซ่อนอยู่ในป่า ฟังดีนะอยู่ตรงนี้ฉันเห็นแสงดาวมาเล่งกลางคืนประสานเพลงดาว ดังมากมีเรื่องราวที่ยังซ่อนอยู่มีชีวิตที่ยังซ่อนอยู่ในป่า พร้อมกันอยู่ตรงนี้ฉันเห็นแสงดาวมาเล่งกลางคืนประสานเพลงดาว มีเรื่องราวที่ยังซ่อนอยู่มีชีวิตที่ยังซ่อนอยู่ในป่า สุดยอดมากน่ารักสุดๆขอบคุณนะคะขอบคุณที่พวกเราได้เจอกัน
โอเคครับเอาเพลงเพราะเพราะเพราะ
เรามาแค่นี้เองเหรอคนเยอะมากนะ
เอาเพลงเพราะเพราะมาฝากครับอันนี้ครับ
วรินทร์ขออนุญาตโยน สิ่งนี้ลงไป
แบม บู Nakhon Nayok ครับ
ขออนุญาตนะทุกคน เฮ้ยทำไมแจกของมันสนุกอย่างนี้อ่ะ
โอเคครับเอาเพลงเพราะมาฝากครับราตรีสวั
ขอบคุณที่พวกเราได้มาเจอกันนะคะ
สดิ์
ขออีกได้ไหมคะหมดหรือยัง สักครู่นะคะทุกคน
ชีวิตของเรามันแทบจะไม่มีวันข้างหน้าจริงๆเลยด้วยซ้ำนะครับ ไม่มีพรุ่งนี้ที่แสนงดงามและไม่มีเมื่อวานให้เราได้จดจำมีแค่ตอนนี้ขณะนี้วินาทีนี้เท่านั้นนะหลายสิ่งหลายอย่างที่มันได้หล่นหายไปจากชีวิตของเราไปนั่นคือสิ่งที่เราไม่สามารถจะแก้ไขอะไรมันกลับมาได้เลย แต่สิ่งที่เราสามารถจะอยู่กับมันได้คือตอนนี้ครับ ทุกท่านครับความหมายของชีวิตที่เรากำลังตามหามันอย่างเหน็ดเหนื่อยสุดท้ายแล้วความหมายของชีวิตก็เป็นเพียงการที่แค่เราได้มีชีวิตในแต่ละวันอย่างมีความหมายแค่นั้นเอง ได้ทำในสิ่งที่เราอยากจะทำครับได้ไปในที่ที่เราอยากจะไป ได้อยู่กับคนที่เราอยากจะอยู่และได้เลือกเป็นในแบบที่เราอยากจะเป็นแค่นี้เองครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางให้สนุกนะครับ อยากจะไป ยังที่ใดก็ต้องมารอยใครต่อใครพร้อม อยากจะเดินทางไปยังใจที่หมาย ลองก็ต้องมารอวันเวลา จนมารู้สึกตัวแล้วมันก็เกินความฝันหมดไปแล้วพลังที่เราเคยมีอยู่แล้วในตอนนี้แรงทำไมไม่ไปไม่รู้มานั่งคิดดูโคตรเสียดาย ฉันอยากจะย้อน กลับไปแก้ไข อยากกลับไปใช้ช่วงเวลาให้พอ ใจ เพราะถ้าฉันรู้แบบนี้ฉันคงไม่รอให้มันสายถ้าเกิดสุดท้ายต้องมาเสียดายคืนวัน ความฝัน ที่หล่นลอยเพราะฉันมัวคอยเวลาอยู่อย่างนั้น ตอนนี้ที่ทำไว้คือหายใจเพื่อผ่านมันระลึกความฝันที่หล่นหาย หากฉันรู้สึกว่ารักใครฉันน่าจะบอกไปตั้งแต่ตอนนั้น บอกคำรักให้กันได้ฟัง ในตอนที่ยังคงพบเจอ แต่เมื่อพอมันช้าไปเราก็ต่างเลือนหายและพอสุดท้ายเราก็ต้องตายจากกัน มันก็เลยกลายเป็นความรักที่ยังสถิตในใจฉันแค่คนที่ควรฟัง ไม่มีอยู่แล้ว ฉันอยากจะย้อน กลับไปแก้ไขอยากกลับไปใช้คำว่ารักที่ค้างคาใจเพราะถ้ารู้แบบนี้คงไม่รอให้มันสายถ้าเกิดสุดท้ายต้องมาเสียดายคืนวัน ใจฉัน ที่หลุดลอยเพราะฉันมัวคอยเวลาอยู่อย่างนั้น ในตอนนี้ที่ทำไว้คือหายใจเพื่อผ่านมันระลึกถึงกันได้แค่นี้ และอีกไม่นาน จะลาลาก็ต้องมานับช่วงเวลาที่หล่นหาย ไม่เคยคิดถึงเส้นทางหลังความตายคิดแค่เพียงเสียดายที่ผ่านมา หล่นหายระหว่างทางครับ